วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทายาสิวนะคะ โดยปกติเนี่ยยาสิวเนี่ยส่วนมากก็จะมีตัวของเบนซิลเปอร์ออกไซด์นะคะ ซึ่งตัวเบนซิลเปอร์ออกไซด์เนี่ยแนะนำให้ทาทิ้งไว้ก่อนล้างหน้านะคะ 10-15 นาที แล้วก็ล้างออกค่ะ แต่ว่าถ้าใครสามารถจะทนการทายาได้ถึงครึ่งชั่วโมง โดยที่ไม่มีหน้าแห้งลอกนะคะ ก็สามารถจะทาเป็นวันละครั้งหรือวันละ2ครั้งได้เลยค่ะ เหตุผลที่ให้ทาทิ้งไว้ 10-15 นาทีแล้วล้างออกเนี่ยก็เพื่อจะได้ลดเรื่องของการระคายเคือง แต่ถ้าใครสามารถทนได้แบบที่หมอบอกนะคะ จะทาเป็นวันละครั้งก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็จะได้เรื่องของการฆ่าเชื้อสิวที่มันดีขึ้นด้วยนะคะ ยากลุ่มถัดมาที่จะเป็นทาหลังล้างหน้าเนี่ยก็จะมียาที่ทาตั้งแต่ ยาฆ่าเชื้อนะคะ หรือบางคนก็จะได้ยาที่เป็นมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวลดสิวอุดตันนะคะ ซึ่งการทาเนี่ย เราจะทาตามความเข้มข้นของเนื้อนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามียาที่มันเป็นเนื้อโลชั่น อย่างตัวของอีริโทไมซินหรือว่า EZ4 นะคะ เนื้อโลชั่นแบบนี้ เราก็จะทายาตัวที่เป็นเนื้อน้ำใสก่อนนะคะ ทาเช้าเย็นนะคะ เนื้อถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเนื้อลักษณะที่เป็นเซรั่มนะคะ มันจะมีความหนืดของยานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เท่ากับเจล ก็จะทาอันที่เป็นเนื้อเซรั่มเนี่ยถัดมานะคะ ถ้าคนไหนมียาที่เป็นลักษณะของเนื้อที่มันเป็นเจลด้วยนะคะ ก็จะทาเนื้อที่เป็นเจล ต่อมาจากเนื้อเซรั่มค่ะ โดยยาที่เป็นกลุ่มยาฆ่าเชื้อนะคะ EZ4 หรือว่า CM Gel หรือว่า CM Lotion เนี่ย ก็จะทาเช้าเย็นค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะของยาสิวก็จะเป็นตัวที่เป็นกรดวิตามิน A ค่ะ ก็จะมีตัววิตามิน A acid ย่อว่า VA นะคะ หรือว่าตัวของ Adapalene นะคะ พวกนี้จะมีลักษณะที่เป็นเนื้อครีมค่ะ เนื้อครีมเนี่ย ก็จะเป็นทาลำดับสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นกรดวิตามิน A เนื่องจากว่ายาเนี่ยมันสลายง่ายเมื่อมันโดนแสงนะคะ เราก็จะเป็นทาตอนก่อนนอนค่ะ ตัวที่เป็นเนื้อครีมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทาเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ สำหรับยาสิวนะคะ อีกข้อหนึ่งที่แนะนำค่ะ คือไม่ควรจะใช้ยาสิวที่เป็นยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อเดี่ยวๆนะคะ คือไม่ควรจะใช้ EZ4 หรือว่าไม่ควรจะใช้ตัว CM Gel ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าการใช้ยาปฏิชีวนะเดี่ยวๆเนี่ยทำให้เกิดการดื้อยาได้ แล้วก็ไม่ได้ดื้อที่ใครนะคะ ก็คือดื้อบนหน้าของคนไข้เอง ฉะนั้นเวลาใช้ยาสิวเนี่ยควรจะใช้คู่กับตัวของ BP หรือว่าเบนซิลเปอร์ออกไซด์นะคะ เรื่องของการใช้ยาสิวนะคะ ก็ควรจะอยู่ในการควบคุมแล้วก็ดูแลของแพทย์นะคะ เราจะได้ปรับยาใช้ยาได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่เกิดการดื้อยาค่ะ